สวัสดีค่ะพี่น้องชาว YouTube เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ อ่า Facebook ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับน้องติ๊กเช่นเคยนะคะ อ่ะ มาพบกับน้องติ๊ก อ่า ช่องร้านลุงของเขา channel นะคะ อ่า เราช่องของติ๊กก็จะเป็นการเล่าเรื่องหวยเด้อพี่น้องเด้อ หวยทุกหวย อ่า ฝันทุกฝัน นะคะหวยทุกหวยฝันทุกฝัน ไม่ฝันสักวันเลย ถ้าฝันเข้าก็จะจะคุยให้ฟังอยู่นะคะ อ่า ก่อนอื่นนะคะ ติ๊กจะทำคลิปนี้ขึ้นเพื่อ อ่า เป็นแนวทางนะคะ เป็นแนวทาง อ่า การในการตัดสินใจซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ อ่า หวย หวยทุกชนิดนะคะ อ่า ไม่ว่า เอ่อทั้งหวยไทยและหวยต่างประเทศนะคะ อ่า แล้วก็จะทำขึ้น ไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะ ไม่ได้สนับสนุนให้ อ่า เล่น อ่า การพนันที่ผิดกฎหมายนะคะ ไม่ได้สนับสนุนนะคะ แล้วก็ เอ่อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ อ่า เพราะว่ามันเป็นเพียงการคาดการณ์การคาดคะเนนะคะ อ่ะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ฝากกดกระดิ่งติ๊งๆด้วยนะคะ อ่า เป็นยังไงบ้างคะ ไม่เข้าอีกแล้ว ว่าจะไม่ลง ว่าจะว่าจะไม่ลง แต่ก็ แต่ก็อยากจะลงเหมือนเดิมนะคะ แต่ก็อยากจะลงเหมือนเดิม ก็ ก็ยังไงล่ะ ถ้าไม่ลงหนูก็ไม่รู้ว่า หนูจะทำอะไรเนาะ เพราะว่ามันเป็นกิจวัตรประจำจำวันแล้วก็ อ่า อยากจะ เล่าเรื่องหวยให้ฟังเนาะ มันมาได้ยังไงนะศูนย์หนึ่งนะ ศูนย์หนึ่งมันมาได้ยังไง มันมาติ๊กก็บอกว่าให้เข้าฮานอยธรรมดาด้วยเนาะ เออ ให้ดูฮานอยธรรมดาด้วยบางทีมันสลับกันเนาะ อืม เก้าสี่ เก้าสี่ก็เข้ารูดก็เข้ารูดเก้าเนาะ อ่า ฮานอยพิเศษรูดเก้า ติ๊กก็ให้รูดเก้าให้วิ่งเนาะ มันก็เข้าอยู่เนาะ อ่า เข้าทั้งวิ่งเข้าทั้งรูดนะ อืม ฮานอยธรรมดานะ ฮานอยธรรมดา ติ๊กให้ รูดหนึ่งกับสองเนาะมันก็เข้าสอง สองแปดแปดสองเนาะ เออ นะ ก็ มันก็ตามสูตรมันก็มีนะแปดสองน่ะแต่ก็ไม่ลงนะ ไม่รู้อะไรมันก็มีตัวเลขแปดสองนะมันมีแปดสอง มันมีแปดสองให้อยู่แต่มันแต่ก็ไม่ได้ลงให้นะ ไม่รู้เป็นอะไร วี ไอ พี ยิ่งตายหนักเลย ไม่รู้มาจากไหน ก็ไม่เป็นไรเนาะ ใครถูกไม่ถูกก็คุยกันใต้คลิปหน่อยนะคะเพราะว่า ก็จะพยายามหาสูตรที่มันดีๆกว่านี้นะคะอ่าพยายามหาสูตร ที่มันโอเคแล้วก็เข้า มันก็ว่านะมันสูตรก็คือสูตรนะคะเออสูตรก็คือสูตร มันเอาแน่เอานอนอะไรก็ไม่ได้นะคะมันเป็นเพียงสูตร ที่ คำนวณแล้วคิดว่ามันจะมานะคะเป็นเพียงการคาดการณ์คาดคะเนขึ้นนะคะ ในเมื่อเข้าไม่เข้าก็ก็ก็ไม่ว่ากันเนาะเพราะว่า เออติ๊กก็ทำดีที่สุดแล้วนะคะติ๊กก็พยายามแล้วนะคะพยายามที่จะหาให้ แฟนคลับทุกท่านนะคะอ่าพยายามจะหาให้ แต่ยังไงมันก็ไม่เข้าโอ้ยไม่รู้จะทำยังไงนะคะ อ่ะ ถ้ายังไงก็ ฝาก ให้ทุกคนให้กำลังใจติ๊กหน่อยเด้อ ติ๊กก็พยายามจะหานะคะหาหาหาทุกวิถีทางนะคะเพื่อที่จะให้ มันได้ลงตัวสูตรมันเข้า ก็ทำย้อนหลังตัว คิดว่ามันจะมาอย่างนี้อย่างนี้ก็ทำย้อนหลังโน่นนี่นั่นนะคะ แต่มันก็ คิดว่ามันเออย้อนหลังแล้วทีนี้ย้อนหลังมันก็ย้อนหลังไป จนมาถึง งวดของวันนี้ นะคะจนมาถึงงวดของวันนี้ ซึ่งมันทำมาแล้วมันก็เข้าตลอดเข้าตลอดเออเราก็ย้อนหลังนะทั้งสามนอยก็คือย้อนหลังว่าเออสูตรนี้มันเป็นยังไง มันสามารถที่จะเข้าได้ไหมถ้าเกิด โชว์ตัวเลขให้ได้เนี่ยนะติ๊กจะโชว์ให้ดูเลยว่าติ๊กคำนวณอะไรบ้างกระดาษหมดไปกี่แผ่น อ่าสมุดหมดไปกี่เล่มในการคำนวณลงให้อ่าแฟนคลับดูนะคะ ก็ ถ้ามันลงได้นะติ๊กก็จะทำให้ลงทำลงให้ดูนะแต่ว่า ด้วยความก็กลัวผิดกฎของเขาเนาะกลัวผิดกฎของเขาก็เลยเออ เราก็พยายามทำให้มัน ทำให้มันโอเคทำให้มันดีที่สุดแต่ในเมื่อมันไม่เข้านะคะมันไม่เข้า ก็ไม่รู้ว่าติ๊กจะทำยังไงนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะติ๊กก็ อ่า พยายามนะคะ พยายามหาให้มัน หาให้มันโอเค แล้วก็พยายามหาตัวเลขให้มันน้อยลงนะคะ ให้มันน้อยลงน้อยลง และทีนี้ อ่า ฮานอยทั้งสามฮานอยนี้ ติ๊กก็จะให้ตัวเลขมา และแต่ทุกคนจะเลือกเอานะว่า คือติ๊กพยายามตัดทอนออกไง เมื่อวานนี้ คือมันเยอะ ก็คือพยายามจับให้มันเหลืออยู่ประมาณ สี่ห้า ตัว ก็ตัดทอน พอตัดทอนแล้วปุ๊บ ตัวที่ตัดออกมันก็ดันไปเข้าอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเออไม่เป็นไร วันนี้จะลงให้ทั้งหมดไม่ตัดทอนแต่ละฮานอยนะ ในแต่ละฮานอยจะมีตัวเลข ประมาณ สอง สี่ หก แปด ประมาณแปด ประมาณ เก้าถึงสิบ คู่นะ เฉพาะเลขสองตัวนะ เลขสามตัวนี้ติ๊กก็จะให้ประมาณ สอง สอง สี่ หก ประมาณเจ็ด เจ็ดนะ ก็ ก็แล้วแต่ว่าเราจะตัดสินใจเอาแล้วกันเนาะ ติ๊กก็ให้ตัดสินใจเอา เพราะว่าติ๊กลงน้อย ติ๊กตัดทอนให้แล้ว มันไม่เข้า ตัวที่ติ๊กตัด มันตัดออกคือมันเข้าหมดเลย ก็เลยเออไม่เป็นไร ติ๊กก็จะเอาลงให้หมดนี่แหละนะ เอาลงให้หมดนี่แหละ เออ ให้เลือกเอานะว่าจะเอาตัวไหนนะ ให้เลือกเอา พอตัดแล้วมันก็หายไปหมดเลย ก็คือมันไม่เข้าเลยนะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เตรียมปากกานะคะ เขียนนะคะ อ่ะ สำหรับฮานอยพิเศษนะคะ อ่ะ ฮานอยพิเศษ ประจำวันที่ ยี่สิบสาม เดือนห้า หกสาม นะคะ อ่ะ เลขสองตัว เลขสองตัวนะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้า เจ็ดสี่ เก้าศูนย์ เก้าสี่ หนึ่งเก้า เจ็ดเจ็ด หนึ่งเจ็ด สี่หนึ่ง เลขสามตัวนะคะ เลขสามตัวนะ หนึ่งเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์เก้า เจ็ดศูนย์สี่ ศูนย์เก้าสี่ หนึ่งเก้าเจ็ด เจ็ดเก้าสี่ อ่ะ ถ้าใครฟังไม่ทันให้ย้อนกลับนะคะ ให้ย้อนกลับไปฟังใหม่นะ อ่ะ อ่ะ สำหรับธรรมดานะ ธรรมดา ฮานอยธรรมดานะคะ ประจำงวดวันที่ ยี่สิบสาม เดือนห้า หกสาม นะ ธรรมดานะ สองตัว เลขสองตัวนะคะ สามหก สามเก้า สามสาม สามหนึ่ง หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง สองหก สามศูนย์ อ่าเลขสามตัวนะอ่าเลขสามตัวนะ สองสามหก สามหนึ่งเก้า สามศูนย์เก้าเอ้ยสาขออภัยนะคะ สามศูนย์สาม หกหนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่งเก้า ศูนย์หนึ่งสาม สามหนึ่งสาม นะคะ อ่าสามหนึ่งสาม อ่ามาที่ฮานอยพิเศษเนาะ ฮานอยพิเศษ ใครฟังไม่ทันนะ ว้าวติ๊กลืม แต่ละนอยไม่มีรูดไม่มีวิ่งเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะลงจะลงจะลงอีกทีนะ วิ่งกับรูดนะ เดี๋ยวเอาฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่ยี่สิบสามก่อน ประจำงวดวันที่ยี่สิบสาม เดือนห้าหกสามนะคะเอาเลขสองตัวนะคะเลขสองตัวนะ เลขสองตัวคือ ห้าสี่ ห้าหนึ่ง ห้าหก เก้าหนึ่ง หนึ่งหก ห้าเก้า สี่เก้า สี่หนึ่ง สี่หก เจ็ดสาม อ่าเลขสามตัวนะคะเลขสามตัวนะ เลขสามตัว เจ็ด สี่ เจ็ดสี่ เอ้ยขออภัยนะคะเจ็ดสี่ห้า สี่ห้าหนึ่ง สี่หกหนึ่ง ห้าหนึ่งหก เก้าห้า สี่ ขออภัยเก้าสี่ห้า เก้า สี่หนึ่ง เก้าสี่หก นะ พูดผิดพูดถูกสมองไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ตอนนี้ มันไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะคะต้อง ถ้าพูดผิด ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เอาเรามาดูรูดนะคะรูด รูดเดี๋ยวนะ ขอดูก่อนนะ รูดสำหรับวันเสาร์ สำหรับวันเสาร์พรุ่งนี้วันเสาร์เนาะ ติ๊กขอเป็น ขอเป็นสามตัวได้ไหมอ่ะ ทั้งสามนอยเอานอยละตัวเลย รูดวิ่งตัวเดียวกันนะ รูดวิ่งตัวเดียวกัน ติ๊กเอาทั้งสามนอยเลยนะ ทั้งสามนอยเลย แต่ว่าติ๊กให้สามตัวแล้วแต่ใครจะรูดว่าเอานอยไหนนะ อ่ะ ติ๊กให้ อ่ะเดี๋ยวนะ รูด สามนอย เขียนไว้ก่อน เดี๋ยวกันลืม รูดสามนอย ติ๊กจะให้ รูดสาม รูดเจ็ด รูดสี่ เอาตัวเดียวกันเลยนะ วิ่งกับรูดตัวเดียวกันเลย ทั้งสามหน่วยคือสารูดสามรูดเจ็ดรูดสี่นะคะ อ่ะ ขึ้นอยู่กับเราแล้วว่า เราจะชอบตัวไหนนะคะ อ้าว ตามนี้เลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ถ้าไม่ชอบก็กดผ่านนะคะ อ่าสำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้นะคะ อ่า ยังไงก็ขอให้ทุกท่านนะคะ จงประสบแต่ความสำเร็จทุกประการนะคะ ขอให้ทุกท่านจงมีโชคมีทรัพย์ เข้าบ้านนะคะ ขอให้ทุกท่านจงมีพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนะคะ คุ้มครองในตัวครอบครัวของท่านนะคะ และก็ตัวท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านจงมีบารมีนะคะ ขอให้ทุกท่าน จง พ้นจากโรคภัย ร้ายๆทุกประการนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ